แต้มแรกนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม กบให้กบหน้าครับ นี่ครับ ตอนนี้เมื่อกี้เฮากะยามไปแล้วหลังหนึ่งนะกะใส่อยู่บริเวณใกล้ๆกันกบกำลังใหญ่นะครับกบกบบาวนะ กบบาวกำลังใหญ่นะครับ โอ้ ครับอ่ามื้อนี้สิมายามเบ็ดกบนะพี่น้องเมื่อคืนบ่าวเจ๋งใส่ไปทั้งเบิดอยู่แปดหลังนะครับแต่เมื่อคืนว่าสิมายามฝนใหญ่ฟาดลงมาบ่แข้งนะครับก็เลยบ่ได้มายามก็เลยตัดสินใจมายามมื้อนี้ยามเช้าตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าครับเพราะว่าตื่นสวยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้ย ไปพี่น้องไปลุย เอาพี่น้อง รู้สึกว่าจะโดนแล้วนะครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่นี่ โอ้หมานหมานครับ แต้มแรกนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม กบให้กบหน้าครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อคืนใส่ไปนะครับฝนตกนะครับใส่ไปเจ็ดแปดหลังนะครับ นี่ครับกระมานแล้วนะครับ ตื่นสายนะครับตอนนี้ ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก อ่านะครับ เมื่อกี้เฮากะยามไปแล้วหลังหนึ่งนะกะใส่อยู่บริเวณใกล้ๆกันครับหลังนี้นะเมื่อคืนนี่ผมกะใส่ นี่ครับ รู้สึกว่าสิบ่มีกบกินนะครับยับมาถ่ายใกล้ๆพี่น้องคนหนึงนะ นี่ครับใส่ไปล้านหนึ่งนะครับบ่องนี้บ่กินนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัว อีกหลังหนึ่งว่ามันสิติดบ่เอาไว้นี่ก่อน อ่ะ ครับ อ่าเดี๋ยวสิย่างไปฝุ่นเด้อพี่น้องพอดีใส่ไว้อยู่กับบ่ไกลปานใดครับ อ่าหลังที่สาม นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้ตัวแรกนะแต่กับตัวบ่ใหญ่เพราะว่ามันเป็นกบเบานะ ไม่ได้ใส่อ่างเปล่า
มาแต่บ้านครับ
อืม ไอ้ก็ใส่ไว้เมื่อคืนหำใส่ไว้เจ็ดแปดหลังนะ แต่เมื่อคืน ฝนก็ตกเนาะ
ครับ
ใส่ไว้นี่แหละ มายามสวยเนี่ยเพราะว่าเพิ่งตื่น ไอ้ใส่ไว้ดิ เอ้า อ่างเปา นี่นี่ โอ้ยโดนอีกแล้วครับนี่ พี่น้องนี่ มาถ่ายพี่น้องมึงไกลๆนะ นี่ครับ โอ้ยเห็นมั้ครับนี่ โอ้ยนี่ครับพี่น้อง โดนแล้วครับหลังนี่ โอ้ตัวกระโบใหญ่แห้งนะพี่น้องนี่ กบเบา มันหมานครับมันหมาน เห็นบ่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่กบกำลังใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ แต้มสองนะครับ ตอนนี้ก็คือมาหอดสาบักแยมนะครับสาหน่อยนี่นี่ผมใส่ไปสองหลังนะครับแต่หลังนี่รู้สึกว่าสิบ่ติดนะครับ รู้สึกว่าจะบ่กินนะครับหลังนี้ นี่ครับ แต่หลังหนึ่งใส่ไว้อยู่พุ่นบ่ฮู้ว่าจะติดบ่มาตามไปมา ตอนนี้ห้องก็ได้สองตัวแล้วนะ มันกบแค่อังเปา เอ้า อังเปา เห็นอีกแล้วครับพี่น้องนี่ กบกำลังใหญ่นะครับกบกบบาวนะ กบบาวกำลังใหญ่นี่ครับ โอ้ มึงครับนี่ เห็นบ่ ให้พี่น้องมึงใกล้ๆนะ นี่ครับ กบกำลังใหญ่นะพี่น้อง อย่าหยุดปลดนะ โอ้คือมันครับวะ โอ้ยตายตาย ครับ เตรียมสามนะครับ ไปพี่น้องลุยต่อครับผม ตอนนี้ก็ยามไปทั้งเบิดอยู่เจ็ดหลังนะครับเดี๋ยวมาเมืองหลังที่แปดนะครับหลังสุดท้าย ตามผมมาเมืองเลยครับ หลังนี้ใส่นี่เด้อไว้จะคิดว่าเดี๋ยวมา หลังนี้รู้สึกว่าสิกินอีกแล้วนะครับ <laughs> เบิ่งพี่น้อง กบเบานะครับนี่ โอ้เห็นไหมครับ โอ้ย ตัวที่สี่ครับโอ้ใส่แปดหลังนะครับหมานอยู่มื้อนี้ นี่ครับ ตัวงามบ่ โอเคครับ มื้อนี้ก็ใส่ทั้งเบิดแปดหลังนะได้ปลาสี่ตัวนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าใครเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ Facebook TikTok YouTube นะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับอ่ะเดี๋ยวสิมีคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ